สวัสดีครับท่านผู้ชม EP นี้เรายังอยู่กันที่ปักใต้บ้านเรา ไปชมกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโหนดหมู่หมู่ที่ 9 ตำบลหานเทาอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง โดยการนำของนายลื่นแจ้งกระจ่าง กำนันตำบลหานเทาและประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโหนดหมู่ นายศักดิ์ชัยแจ้งกระจ่าง ผู้จัดการธนาคารหมู่บ้านโหนดหมู่ พร้อมด้วยคณะกรรมการ พี่น้องประชาชน ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมลงนามถวายพระพรเนื่องในวันแม่แห่งชาติ เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 พร้อมระดมทุนสร้างอาคารศูนย์ฝึกอาชีพ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโหนดหมู่ มีนายชูศิลป์หนูเสนปลัดอำเภอปากพยูนเป็นประธานในพิธี และนางสาวอนงตุลรัตน์พัฒนาการอำเภอปากพยูนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในอภิลักขิตสมัย แห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 นี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายชูศิลป์หนูเสน ปลัดอำเภอปากพยูน พร้อมด้วยข้าราชการประชาชนตำบลหานเทาที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่แห่งนี้มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในวันนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ล้วนประจักษ์แจ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงพระราชวิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข แก่อาณาประชาราษฎร์ ด้วยพระปรีชาสามารถและด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล ได้ทรงพระกรุณาริเริ่มโครงการต่างๆหลากหลาย อาทิ โครงการส่งเสริมศิลปาชีพ เป็นการส่งเสริมอาชีพให้แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆ เพื่อสร้างรายได้และความมั่นคงให้กับประชาชนทุกที่ ซึ่งล้วนเป็นประโยชน์เกื้อกูลทุกสรรพสิ่งบนผืนแผ่นดินไทย รวมทั้งการอนุรักษ์และสืบทอดมรดกศิลปวัฒนธรรม อันเป็นภูมิปัญญาที่ล้ำค่าในท้องถิ่นต่างๆของไทย ให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืนตกทอดถึงอนุชนในชาติสืบต่อไป ในวาระอันเป็นมิ่งมหามงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขอพลานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลตลอดทั้งอานุภาพแห่งองค์พระสยามเทวาธิราช โปรดอภิบาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญ พร้อมด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญปราศจากโรคาพยาธิภัย พระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าปวงข้าพุทธเจ้า และเหล่าประสงค์นิกรสาบจิรติการเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เอาลาโนเลสิรักการ นพระภูมิปานคุณจนิเว เทบรมจักริน พระสยามิน สยศยิ่งยง เย็นศิลาเพราะพระบริบาล คุณพระพุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุขสา ขอ บรรดา ถ้าประสงค์ใด จงเสด็จ ดัง หวังว่าหาฤทัย หลุดจากเขาไว้ใจ ชัยโย
เงินศรัทธานะคะจำนวนเงิน 85,000 บาทนะคะโดยจะมอบผ่านทางท่านปลัดสุสินหนูเสนนะคะประธานในพิธีเพื่อจะส่งมอบต่อให้กับประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองหมู่หมู่ที่ 9 ตำบลหางเทานะคะแล้วจากกิจกรรมในวันนี้นะคะผู้เข้าร่วมพิธีทั้งหมดนะคะได้สมทบบริจาคเงิน ศรัทธานะคะ โดยระดมทุนได้ทั้งหมด 950 บาทนะคะรวมเป็นเงินทั้งสิ้นวันนี้นะคะที่จะมอบให้กับกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองหนูในการ ดำเนินกิจกรรมของกองทุนแม่ต่อไปนะคะรวมเป็นเงินทั้งหมด 85,950 บาทนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะท่าน ชูศิลป์หนูเสนนะคะหน้าพิธีนะคะและเรียนเชิญนายลื่น แจ้งกระจ่างประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินมายืนต่อนะคะแล้วก็เชิญท่านศักดิ์ชัยนะคะศักดิ์ชัย แจ้งกระจ่างนะคะ ธนาคารประธานธนาคาร หมู่บ้านนะคะมอบเงินให้กับท่าน สุสินก่อนนะคะ ถ่ายรูปค่ะ